มาทำให้ภาษาไทยสนุกแบบไม่มีอะไรมากั้น กับการเลื่อนเก้าอี้ตอบคำถามแบบยกทีมทั้งครอบครัวในเกมท้าภาษาไทย วันนี้มาส่งกำลังใจเชียร์น้องมินิ แม่กิ๊ก และพ่อตั้มจากครอบครัวพิพัฒน์โรจนกมลกันครับ
มาแล้วเอาปรบมือสิครับรออะไร <laughs> เกมท้าภาษาไทยครับต้อนรับครอบครัวพิพัฒน์โรจนกมลสวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
สวัสดีค่ะ
ับ
แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะโอ้โหวันนี้สดใสน่ารักมากๆเลยก่อนอื่นเลยครับครั้งนี้คือครั้งแรกที่เราเจอกันเนาะ
ค่ะ
แล้วต้องแนะนำตัวกันสักนิดหนึ่งเกมท้าภาษาไทยจะแนะนำตัวแบบธรรมดาคงไม่ได้ เราต้องแนะนำตัวมีคำวิเศษอยู่ในประโยคอ่า มินิยืนขึ้นปรบมืออ่า เชิญครับ
สวัสดีค่ะ น้องมินิตัวเล็ก หัวใจโตโต
อันน่ามีทั้งภาษากายมีทั้งการขยายมีคำวิเศษโอ้น่ารักมากๆปรบมือให้น้องมินิครับ คุณแม่นะแต่งตัวมาเหมือนคุณลูกเลยนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ แม่กิ๊กนะคะ สวยเกินต้านสถานหัวใจค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ นี่ก็มีคำวิเศษเหมือนกันคุณพ่อเชิญครับไป
สวัสดีครับ
ครับผม
พ่อตั้มหล่อตาแตกเบียดมาริโอครับ
โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นคำวิเศษที่ดุเดือดมากๆคำวิเศษขยายได้ชัดเจนมากครับอ่า นี่แหละฮะการแนะนำตัวในวิชาภาษาไทยของผมเกมท้าภาษาไทยสังเกตได้แบบชัดๆว่ามีคำวิเศษอยู่ในการแนะนำตัวเพียบไปหมด เพื่อขยายให้เราเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะนั้นวันนี้คำถามข้อแรกของเราครับ แน่นอนเกี่ยวกับคำวิเศษแต่คำวิเศษยังมีเยอะมากๆจะมีคำอะไรบ้างไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันเลยครับ
อาหารสด เต้นเก่ง สูงโปร่ง ทั้งหมดนี้มีคำวิเศษต่อท้ายทุกคำครับ จะใช้ขยายคำนาม คำกริยา หรือคำวิเศษด้วยกันเองก็ได้ เมื่อขยายแล้วก็จะได้ความหมายที่ชัดเจนขึ้น ดังนั้นคำวิเศษจึงเป็นคำที่ทำหน้าที่ขยายความหมายของคำต่างๆ ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
และนั่นก็คือคำวิเศษของเรานั่นเองครับแม่มันทำให้คำขยายขึ้นไปแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้น น้องมินิน่ารักมาก วิเศษพอไหมลูก
วิเศษมากค่ะ
<laughs> เอาแหละเรียนรู้กันไปแล้วครับเพราะนั้นเข้าสู่คำถามข้อแรกของเราดีกว่าเกมท้าข้อที่หนึ่ง ขอท้ายตอบว่าข้อใดมีคำวิเศษ ระหว่าง กอไก่ครับ ข้อใดมีคำวิเศษกอไก่คนสวย ขอไข่คนสวน อ่าพร้อมแล้วเลื่อนเก้าอี้ได้เลย ไป ไป โอ้โห ตอบมาแล้วนะกอไก่นะทำไมครับมินิครับ
เพราะว่า ขอไข่คนสวนมัน ไม่ได้ขยายค่ะ เพราะว่า
อ่ามันไม่มีคำวิเศษใช่ไหมลูก
คนสวน ใช่ค่ะ
อ่าแล้วคนสวยล่ะครับ
คำว่าสวยขยายคำว่าคนค่ะ
ครับสวยจึงเป็น
สวยจึงเป็นคำวิเศษค่ะ
ครับคุณแม่ล่ะครับว่าไงครับ
คนสวยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
คนสวย อันนี้บอกตัวเองหรือไง เอา <laughs> นะฮะคนสวยเป็นคำวิเศษ ตรงไหนครับ
คนสวนจะเป็นคำนามเลยแต่ว่าคำว่าคนสวยคือสวยมาขยายคนอีกทีนึง
อ่า อ่าคุณพ่อล่ะครับ
ค่ะ
ครับผมก็คิดเหมือนกันครับ
ครับคิดว่าคนสวย
ก็คือ พี่คิวต้องจีบครับ
ครับอืมคุณพ่อต้องงี้
ครับผม
งี้ต้องจีบเหมือนที่คุณพ่อเจอคุณแม่
ครับผม
ดีมากไม่รู้แหละวิเศษหรือเปล่าเออนะฮะแล้วคนสวนอ่ะคุณพ่อว่าไงฮะ
ส่วนมันก็เป็นเป็นคำนามคนก็เป็นคำนามเหมือนกับสองคำมันมารวมกัน
อ่า อ่า ครับก็เป็นคำนามไม่ได้ขยายกันละกัน
ใช่ครับ ไม่ได้ขยายครับ
โอเค ไม่เปลี่ยนแล้วนะคุณผู้ชมครับคำถามข้อนี้ไม่ยากครับข้อใดมีคำวิเศษกอไก่คนสวยหรือขอไข่คนสวนครับตอบมาแล้วว่าคนสวยและคนสวยเป็นคำตอบที่
ตอบมาเป็นเสียงเดียวกันทั้งครอบครัวแบบนี้ ดูท่าจะมั่นใจมากๆ แต่คำไหนนะที่มีคำวิเศษ ไปฟังพี่คิวเฉลยพร้อมๆกันครับ
ถูกต้องครับ ไม่ยากคนสวยครับมีคำวิเศษคำวิเศษคือคำว่าสวยครับนะไปขยายคำนามที่แปลว่าคนเนี่ยนะครับบอกว่าคนนี้สวยบ่งบอกว่าคนนี้งดงามมากนะครับนี่แหละครับก็คือคำวิเศษคือคำว่าสวยส่วนคำว่าคนสวนไม่มีคำวิเศษครับเพราะว่าคนก็คือคำนามสวนก็คือคำนามไม่มีคำไหนเป็นคำวิเศษนั่นเองครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบถูกต้องไปยินดีด้วยเอาไปเลย สองพัน บาทลุยต่อเลยไหมวอร์มเสร็จแล้ว
ลุยต่อค่ะ
ไปลุยกันต่อในข้อต่อไปครับข้อที่สองครับโอ้โหยุคนี้เป็นยุค ห้าจี นะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยสื่อโซเชียลมีเดียเล่นคุณแม่เล่นไหม
แม่
เล่น
เล่นคุณพ่อเล่นไหมก็เล่นแหละนะทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ครับเราจำเป็นจะต้องใช้อยู่ในชีวิตประจำวันแต่ในสื่อสังคมออนไลน์ครับหรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยจริงๆเราต้องบอกเลยว่ามันเกิดคำศัพท์ใหม่เกิดขึ้นทุกวัน
นิดหน่อยครับ <laughs> ครับ
คุณแม่นี่เล่นต้องมีแน่นอน F F นี่คือ
ซี เอฟ ค่ะ
อ่า ซี เอฟ ซี เอฟ นะอ่า confirm confirm
คอนเฟิร์ม
เอาตัวนี้เอาชิ้นนี้อ่ามีคำอะไรอีกครับ
เที่ยวทิพย์ค่ะ
เที่ยวทิพย์เป็นไงครับลูก
เที่ยวทิพย์ก็อย่างเช่นอยู่ที่บ้านแต่ทำได้ทุกอย่าง อย่างเช่นหนูเอาก็เอารูปสวยๆมาแปะแล้วก็ดู
อ๋อ
iPad ไปด้วย
อ่า
เหมือนอยู่ทะเลค่ะ
อ่าตัวอยู่นี่นะแต่รูปที่ลงเหมือนอยู่ทะเลเที่ยวทิปไปนะฮะโอ้แสดงว่าเก่งเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เราไปเรียนรู้กันดีกว่าครับว่ามันเกิดคำอะไรขึ้นบ้างในสื่อโซเชียลมีเดียไปครับ
มาเรียนรู้คำศัพท์ใหม่ในโลกโซเชียลที่รู้ไว้ไม่มีเอาแน่นอนครับ มาเริ่มกันด้วยประโยคแรกลงทะเบียนไม่ทันเลยเว็บป่วยมากคำว่าป่วยในโลกโซเชียลหมายถึงไม่ดีครับ ต่อมาค่ายดูแลศิลปินไม่ดีเลยแบบนี้ต้องสาปสักหน่อยคำว่าสาปในโลกโซเชียลหมายถึงติเตียนครับ สุดท้ายคอนเสิร์ตของศิลปินค่ายนี้ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆและคำว่าไม่เคยแผ่วในโลกโซเชียลคำนี้หมายถึงไม่เคยทำให้ผิดหวังทำออกมาได้ดีเสมอนั่นเองครับ
ใหม่ไหมครับ ใหม่นะพ่อบอกว่าใหม่นะบางคำยังไม่เคยใช้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มินี่นะครับมีคำไหนที่แปลกบ้าง
ป่วย
ป่วยเออป่วยนี่ไม่ได้หมายความว่าไม่สบาย
หมายความว่าไม่ดี
หมายถึงว่าไม่ดีเออเข้าใจกันแบบนี้แล้วแล้วก็ลุยกันต่อดีกว่าครับในเกมท้าข้อที่สอง ขอท้าให้ตอบว่า
นุ่มฟู
นี่ คำถามของเราก็คือ คำว่านุ่มฟู หมายถึงอะไร ในสื่อโซเชียลมีเดียสังคมออนไลน์ ผมมีตัวเลือกให้ครับ ตัวเลือกแรกครับ
มีคำว่าน่ารักด้วย
อ่ะ ตัวเลือกของพี่คิวก็คือกอไก่ อ้วนกลม ขอไข่น่ารัก
ข้อนี้ดูเหมือนจะเข้าทางของทั้งสามคนแล้วคุณผู้ชมล่ะครับรู้หรือเปล่าว่านุ่มฟูหมายถึงอะไร
ถ้าพร้อมแล้ว อย่าเพิ่งคุยกันเลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับไป เฮ้ยเฮ้ยพูดเป็นเล่นเอาจริงอะ ใช่เหรอ ทำไมล่ะครับมินิทำไมถึงคิดว่าเป็นน่ารักครับ
อ้วนกลมหนูรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยนุ่มฟูพอค่ะ
หรอ
หนูรู้สึกว่าคำว่าน่ารักมันเหมาะกับนุ่มฟูกว่าแล้วมันก็นอนหนูเหมือนกันด้วย
อ๋อพยัญชนะเหมือนกัน คุณแม่ฮะว่าไงฮะ
อ้วนกลมมันอาจจะแข็งก็ได้ค่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่นุ่มก็ได้
อืม
อ่าอย่างเช่นลูกปิงปองลูกเทนนิสก็อ้วนกลมอ่าแต่มันไม่นุ่มค่ะ
อ่าอ้วนกลม อืม ครับ พอคำว่านุ่มฟูมันเลยน่าจะแบบ
อุ้ยตะมุตะมิ อะไรอย่างเงี้ยนะ
ตามุตามิมันดูแบบอืมอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่
น่าจะออกมาทางน่ารักมากกว่า
ใช่ค่ะ
อ่ะ คุณพ่อครับ
ผมว่าต้องเป็นน่ารักครับ
เพราะ
รู้สึกว่าความนุ่มฟูไม่ได้หมายถึงแค่
อ้วนกลม
สัตว์เลี้ยงหรืออะไรอาจจะหมายถึงขนมด้วย
เออ อ่า
มันน่าจะแบบน่าจะเป็นอารมณ์น่ารักมากกว่าอ้วนกลมครับ
อ่า
ป้าอย่าพูดเยอะมีหิวแล้ว
โอ้ <laughs> อุ้ยเห็นภาพเลยอย่าพูดเยอะหิวแล้วอืมเพราะฉะนั้นตอบมาอย่างชัดเจนไม่เปลี่ยนใจและมั่นใจว่าถูกด้วย และตอบมาแล้วว่าขอไข่น่ารักเป็นคำตอบที่
นุ่มฟูจะหมายถึงน่ารักอย่างที่ทั้งสามคนพร้อมใจกันตอบหรือเปล่า
ถูกต้อง มันง่ายไปนะเนี่ยโอ้ เก่งมากๆครับอธิบายเพิ่มเติมแบบนี้ฮะคุณผู้ชมครับนุ่มฟูความหมายตรงตัวหมายถึงลักษณะพองๆนะอ่อนนิ่มเช่นขนมปังก้อนนี้เนี่ยมันนุ่มน่ากินมากนะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นความหมายที่หมายถึงในสื่อสังคมออนไลน์หรือว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยจะหมายถึงมันน่ารักมันละมุนนะดูนุ่มนิ่มมักจะใช้เวลาที่เราเห็นอะไรที่มันน่ารักเช่นอุ้ยนักร้องคนนี้นุ่มฟูมากเห็นแล้วหัวใจพองโต อย่างนี้นะซึ่งต้องบอกเลยครับว่าคำเหล่านี้มาไวไปไวนะครับจึงต้องเลือกใช้อย่างระมัดระวังใช้กับกลุ่มคนที่สามารถเข้าใจได้นะเพื่อป้องกันการสื่อสารที่ผิดพลาดนั่นเองครับเพราะนั้นข้อนี้ตอบถูกไปสะสมทุนการศึกษาไปเป็น สี่พัน บาท สบายสบายมาถึงข้อสุดท้ายแล้วนะครับข้อนี้แจ็คพอตจะแตกหรือเปล่าข้อนี้ครับเป็นเกี่ยวกับคำกริยาบนใบหน้าอ๋อมีคำไหนบ้างครับ
ขมวดคิ้ว
ขมวดคิ้วอืมมีอะไรอีก
ยิ้ม
ยิ้มอ่า มีอะไรฮะ
หน้าบูด
หน้าบูดมี
หัวเราะ
หัวเราะ <laughs> เอาแหละมีเยอะแยะมากมายครับคุณผู้ชมครับคำกริยาบนใบหน้าแต่จะมีคำว่าอะไรอีกไปชมเลยครับ อุ้ย
อืม
หน้าบึ้ง
หน้าบึ้งแน่เลย
เฮ้ย ไม่ใช่นะเนี่ย
ใช่เหรอ
เบะปาก
เบะ
เบะปาก
น่า นี่อะไรฮะ
เบะปาก
เฮ้ยเขาดูแบบ
ไม่ชอบ
เบะ
เบะ เบะปากคุณแม่พูดถูกนะฮะคำว่าเบะนะครับหมายถึงการเหยียดปากนะฮะแสดงความไม่ชอบใจนะหรือว่าระอาใจเช่น สั่งอาหารไปเห็นอาหารมาแล้วเบะปากเลยเพราะเราไม่พอใจนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกเบะปากอืมนะ คำต่อไปดีกว่าครับ เฮ้ย
ยิ้มมุมปาก
สะแยะยิ้มยิ้มมุมปากมีอะไรอีกเออดูสิเขาทำอะไร
อื
อืม
ม
เขาทำอะไรครับ สะแยะ
สยะ
อุ้ยแม่เก่งอ่ะ
โอ้ แม่เก่งมากสะแยะยิ้มมันบอกอารมณ์ความรู้สึกแบบไหนครับคุณแม่
ดูถูกไหมคะ
อ่า น่าสนใจสะแยะครับคุณผู้ชมครับหมายถึงอาการของปากนะที่เราแบะออกแสดงให้รู้ว่าเราเนี่ยเกลียดไม่ชอบหรือว่าเยาะเย้ย ก็เหมือนกับดูถูกเหมือนกันนะอ่าคล้ายๆเหมือนกันนะ เอาละครับสองคำคุณแม่ตอบได้หมดเลย และคำถามคุณแม่จะตอบได้ไหม นั่นคือเกมท้าข้อที่สามครับ ไปดูกันดีกว่าครับคำกริยาคำนี้คือคำว่าอะไรไปชมกันครับ
เม้ม
เม้ม
หนูว่าเม้ม
เม้ม
เม้ม
เม้มปากชัวร์มินี่
เม้ม
อืม
อ่ามีเม้มคำเดียวเลยเหรอ
นึกคำอื่นไม่ออก
ผมมีตัวเลือกให้ อ่ะผมให้เม้ม และ อีกหนึ่งตัวเลือกของคิวครับ
บุ้ย
บุยเหรอ
เม้มกับบุ้ย
กอไก่เม้ม ขอไข่ บุ้ย บุ้ยปากเคยได้ยินไหม
ไม่รู้ค่ะ
น่าจะคล้ายๆอาการแบบถุยหรือ
อ่า บุ้ยอะไรนะคุณแม่
คล้ายๆอาการแบบถุย ถุยบุ้ยอะไรอย่างนี้ไม่รู้แม่เดาๆอ่า
ผุย นั่น ผุยอ่าแต่นี่บุ้ยอืมอยากจะพูดแต่อธิบายไม่ได้เพราะนี่คือคำถามของเรา ต้องคิดแล้วแหละพร้อมแล้ว เลื่อนเก้าอี้ได้เลยครับ เอาสิ่งที่คุ้นเคยไว้ก่อน เออ อ่า เม้มปากมันคือยังไงฮะ
ก็อย่างเช่นเวลาแต่งหน้าแล้วแม่ทาลิปสติกให้แม่บอกว่าเม้มปากสิ
อ๋อ
หนูก็ทำแบบในวิดีโอ
ให้สีมันเสมอกันเม้มปาก
ให้สีมันเสมอกันอ่าเม้มปากให้มันทั่วๆอืมแล้วคิดว่า บุ้ยปากมันคือยังไงครับ
น่าจะคล้ายๆเบะหรือเปล่าคะ
เบะปากมันคือยังไง
ไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบเบะอ่า
บุยก็น่าจะคล้ายๆค่ะ
อ๋อ อ่ามีเหตุผลมีเหตุผลคุณพ่อคิดว่าเม้มเหมือนกัน
เม้มเหมือนกันครับ
อ่าเพราะมันลักษณะเหมือนที่เราได้ยิน
เพราะว่าบุ้ยถ้าให้ทายมันเหมือนกับบุ้ยใบ้เหมือนกับอาการที่เหมือนกับไม่พอใจ
ไม่พอใจแต่เหมือนที่เมื่อกี้เราเห็นน่าจะเป็นเม้ม
เม้มครับ
แล้วเม้มนี่มันจะเป็นลักษณะไหนฮะ
อารมณ์เหมือนกับไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจอ่า
ครับผม
คุณแม่ฮะ
บุ้ยน่าจะแบบว่า แบบเป็นความหมายลบอะค่ะน่าจะไม่ค่อยดี
อ๋อ
แต่ไม่
บุ้ยนี่น่าจะมาในทิศทางไม่ดีแน่ๆ
ใช่ใช่
แต่ไม่มีใครตอบขอไข่เลย
ไม่มี
ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย เอาละเอาละ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยค่ะ
ร้อยเลยนะมินี่ล่ะครับลูก
ร้อย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าค่ะ
อืม เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คุณพ่อเสริมทัพหน่อย
ผมมั่นใจว่าเป็นเม้มครับ
มั่นใจว่าเป็นเม้มนะฮะ
ครับผม
อ้าวถ้ามั่นใจขนาดนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็มีคำตอบในใจแล้วแต่จะใช่คำตอบที่ถูกหรือไม่เราไปดูเฉลยพร้อมๆกันดีกว่าครับว่าข้อนี้จะเม้มหรือบุยไปเลยครับ
เม้ม ไม่นะ
และเม้มถูกต้อ
เอ๊
งโอ้โห อย่าไปคิดเยอะ ผู้หญิงนี่น่าใช้จนคุ้นชินเวลาทาลิปสติกเนอะเม้มปาก
ค่ะ
เนี่ยก็คืออาการแบบนี้นี่แหละนะครับแน่นอนครับคำว่าเม้มนะฮะคือการม้วนริมฝีปากเข้าไปข้างในแล้วกดกันไว้เหมือนในภาพที่เราดูเมื่อกี้อ่านั่นเรียกว่าเม้ม
แล้วบุ้ยเหรอคะ
ส่วน นี่แหละน่าสนใจไม่เคยได้ยินมาก่อน
ไม่เคย
บุ้ยครับบุ้ยคือการทำปากเนี่ย ยื่นบอกใบ้ให้รู้เหมือนคุณพ่อบอกบุ้ยใบ้
อา
เออ จะยืนอยู่อยากจะบอกว่าอันนั้นอ่ะก็บุ้ยปากไป
เฮ้ยทำเก่งอ่ะ
ใช้ริมฝีปากล่างยื่นไปยื่นเพื่อไปในทิศทางที่เราต้องการจะใบ้
อา
อ่า ก็ทำให้ตอบทั้งสามข้อถูกหมดเลยเก่งมากๆปรบมือหน่อยเร็ว และแน่นอนครับวันนี้ครอบครัวฮะพิพัฒน์โรจนกมลครับรับทุนการศึกษาไปได้ หกพัน บาท สุดยอดสุดยอดบุยเออหมดเวลาแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วกันครับวันนี้ฮะคิวและครอบครัวครับพิพัฒน์โรจนกมลต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วครับไปแล้วสวัสดีครั
สวัสดีคร
บ
สวัสดีค่ะ
ับ
อ่าวันนี้ชอบคำถามไหนที่สุดในเกมท้าภาษาไทยครับคุณพ่ออ้าวมินิชอบอะไรครับ
หนู ข้อสองค่ะ
ข้อสองศัพท์โซเชียล
ค่ะ
ใช่ไหมลูกอืมนุ่มฟู น่ารัก